กำหนดการครับกำหนดการก็คือมื้อนี้ เป็นมื้อแรกที่นำ ร่างอะไรวิญญาณ เขาเรียกว่านำ ร่างของปุ๊กลุกมา คือว่า ประกอบพิธีการอยู่ บ้านอันนี้คืออยู่บ้านโพไสตำบลโพไส อำเภอ ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาจากสารคาม ประมาณ20กว่าโลเลี้ยวขวา นะครับเข้ามาอีกประมาณ 6-7 โลประมาณ30เกือบ30โลครับ แล้วก็มาจากร้อยเอ็ดประมาณเกือบ10กิโลแล้วครับ10กิโลแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามา สีสม ทางติด ค่ายพระพุทธยอดฟ้าหรือค่ายโศกเสียกนี่แหละครับ ค่ายโศกเสียกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องบ้านนี้บ้านโพไสตำบลโพไสพี่น้องครับแล้วก็กำหนดการ ก็คือมื้ออื่น มื้อนี้เป็นการสวดมาติกาบังสุกุล มื้ออื่นก็จะเป็นการสวดนะครับอภิธรรมฟังพระทำพิธีนะครับแล้วร่วม พิธีสวด อภิธรรมทรง บุญทรงดวงวิญญาณของปุ๊กลุกนะครับพี่น้อง3วันก็คงจะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร แล้วก็ ไปประกอบนะครับกับพิธีการก็คงจะเป็นก็คือทรงสการทรงร่างอันไร้วิญญาณของปุ๊กลุกไปนะครับก็คือในวันพุธ ตรงกับวันที่ วันพุธที่3พฤศจิกายนครับ เดี๋ยวแม่นบ่ เดี๋ยว วันนี้29 30อาทิตย์1 2 3ครับวันที่3พุธที่3วันพุธที่3เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะแจ้งกำหนดการเดี๋ยวให้เพิ่นได้เฮ็ดรายละเอียด ดีๆก่อนครับเพิ่นเขียนการ์ดเขียนหยังมาก่อน พี่น้องเรียนเชิญพี่น้องครับผู้ไปได้มาได้ นะครับอยากร่วมส่ง ร่างอะไรวิญญาณหรืออยาก ทำเขาเรียกว่าร่วม ถวายปัจจัยพระคุณเจ้าหรืออยากร่วมเป็นเจ้าภาพนำกันกับทางเจ้าภาพ นะครับขอกราบเรียนเชิญ เมื่อกี้ช่วงนานั่นกับประมาณชั่วโมงหนึ่งพอคิดด้วยดีก็ร่วมสนับสนุนเป็นร่วม ทำบุญนะครับร่วมทำบุญ ให้กับปุ๊กลุกครอบครัวปุ๊กลุก 2,000 คะแนนครับ ขอบคุณพอคิดเด้อพอคิดด้วยดีครับ เสี่ยวพยาบาลสายจ๊วดเนี่ย แจ้งข่าวพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับที่ได้ยินในไลน์นี้ นะครับ คือจะทรงสการวันพุธนะครับพี่น้องวันพุธที่3อยู่วัดบ้านเฮาเนี่ย วัดบ้านโพไสนี่แหละครับพี่น้อง วัดกสิบ่ไกลจากบ้านมั้ง